สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ั
สวัสดีครับ
ครับ
บนี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอนันทสานนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันอำนวยทัศานนท์ครับ เราสองคนเป็นผู้ร่วมกันประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนา SNAB Static Turbo เจ้าหนูสู้น้ำมันครับ
ครับ
เริ่มต้นก่อนถามกับพี่โก้เลยค่ะ
อืม
เกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
พี่ต้องโยนมาให้พี่หมู
อ่
พี่นัน
พี่หมูพี่นันนะคะ
า
เห็นเครื่องบินเนี่ยมันวิ่งขึ้นมันขึ้นได้ง่ายเหลือเกิน
อ
ปั๊บเดียวเห็นไหมื
ค่ะ
ม
ก็มันแสดงว่าเครื่องยนต์ต้องเนี่ย
ช่วง take off
take off 200 กิโลเมตรต่อถึงจะขึ้นได้
ว่า
ครับ
ฟิว
ใช่ไหม ก็ มาลองดูเครื่องยนต์นี่มัน ต้อง power มันมหาศาลนะ
อืม
แล้วก็เรามาอ๋อมันมีการมี ratio มาการไหลของลมเนี่ย
อ่า
ผลักเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เรามาคิดทำตัวนี้ว่าน่าจะทำได้
อืม
ธรรมดาเนี่ยคือเราต้องการจะจัดระเบียบลม
ค่ะ
เพราะลมในท่อของไอ้เครื่องยนต์เนี่ยนะมันจะมีท่อหยัก
ค่ะ อ่า
ท่อหยักตัวนี้มันจะเป็นทำให้การไหลของลมเนี่ยมันช้าลง
ค่ะ
ถ้าเราผ่านตัวของเราปั๊บเนี่ยเป็นเกลียวปุ๊บวิ่งเร็วปุ๊บมันจะไม่ผ่านลด
อืม
friction ลดความเสียดทานในท่อ
อื
อืม
ม
ลมจะวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยหลักการ
อืม
ครับ
แต่
งั้นพี่โก้ถ้าหากว่าติดเจ้าตัว SNAB ลงไปในเครื่องยนต์ของเราแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
จะช่วยอะไรบ้างกับรถเครื่องแรงขึ้นเร็วขึ้นหรือยังไงบ้างคะ
คือ ครับคือหลังจากที่ <coughs> เครื่องยนต์ที่เราใช้มานับร้อยปีเนี่ยนะฮะ
100 ปีเลยนะคะ
นับร้อยร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรามองเห็นว่านี่คือจุดด้อยของเครื่องยนต์เหล่านั้น
อืม ค่ะ
นะฮะ เพราะว่าเมื่อแรงดูดจากกระบอกสูบเกิดขึ้นเนี่ยอากาศที่จะต้องผ่านหม้อกรองอากาศและก็ผ่านท่อยางซึ่งเป็นผิวหยักคดงอเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ไออาการไหลของอากาศเนี่ยมันก็จะเรียกว่าที่พี่บอกมันเป็นอากาศมวลวน
อืม
ทำให้ปลายทางเมื่อเข้าไปถึงระบบ เผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
อืม
มันจะด้อยลงไป
กำลังเหลือน้อยลงเอางี้ดีกว่านะฮะ
ฮะ น้อยลง คือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการไหลของอากาศภายในท่อเหล่านี้นะให้มันไหลบิดพุ่งเป็นเกลียวที่ปลายท่อของที่จะเข้าระบบท่ออากาศเนี่ยมันจะเพิ่มทั้งแรงดันและความเร็วทำให้มวลอากาศคือ air mass เนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
ออกซิเจนก็เพิ่มเข้าไปในระบบพูดก็พูดเหมือนกับเราติดเทอร์โบให้เครื่องยนต์เดิม
นี
อ๋อ
ครับ
่
แต่เป็นเขาเรียกว่า static turbo คือเข้าไปนอนนิ่งเฉยๆในท่อแต่ว่าสามารถปรับรูปแบบการไหลของอากาศให้เกิดแรงดันแล้วก็ความเร็วปลายทางที่ดีที่สุด
ครับ โอ้โห
ภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำว่า optimum combustion ทั้งแรงขึ้นคือให้เพิ่มพลังและประหยัดซึ่งมันแปลกประหลาดนะครับถ้าแบบคุณใช้เทอร์โบทั่วๆไปที่บริษัท
ด้วย ว้าว อืม
ครับ
ผลิตขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องความประหยัด
อืม
ใช่ไหมฮะได้แต่พลังแต่ตัวนี้คือนอกจากให้พลังแล้วยังประหยัดด้วย
อืม
และนี่ไปออกมาแล้วกับรายการนักผลิตพันล้านเป็นยังไงบ้างครับผมผลตอบรับหลังจากที่ไปออกรายการมา
ครับ ก็ คนที่ไม่เชื่อก็
ครับ
เชื่อ เพราะว่าหลักการเนี่ยเราเหมือนว่า ของเราเนี่ยมันต่างกับทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีตัวนี้เราเรียก Wintec เราให้ชื่อว่า
ครับ
Wintec คือการจัดระเบียบลมก่อนคือฟอร์มลมก่อนใช่ไหมแล้วพอส่งไปที่ตัวนี้ก็จะรีดลมและอัดลม
อ่า ค่ะ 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 อืม
หนึ่งชุดจะต้องมีใช้คู่
อ๋
คู่กันแบบนี้นี่คือหลักการ
ใช่ไหมไอ้ว่า
อ
ทำงาน
การทำงาน
ครับ
คือคิดมาแล้วว่าให้มันง่ายๆแบบนี้แหละ
หลักการ ง่ายๆ ครับ
ได้มีการจดเรื่องของสิทธิบัตรอะไรเรียบร้อยยังครับผม
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ
นี
นี่
เอาแล้วนะครับ
่ ฟังประสิทธิภาพกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมมาดูการทำงานกันดีกว่าค่ะเครื่องนี้ทำงานยังไงบ้างคะ
ครับ
หลังจากไอ้ที่ว่าผ่านหม้อกรองมาแล้วนี่นี่หม้อกรองนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัว snap มันก็จะวิ่งสเปซสปะใช่ไหม
อ่า
พอเราใส่ snap เข้าไป1ชุดนะฮะ
ไปเรื่อยเปื่อย ตึ้ง
เปิดปุ๊บ มันจะจัดระเบียบลมให้ลมเนี่ยหมุนเริ่มหมุนเลย มันหมุนใช่ไหมฮะหมุนเป็นเกลียวไหม
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
มันจะ
อ
ไม่แตะสัมผัสที่ผิวข้างเลย
ค่ะ
ครับ
ความเร็วก็มีขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วลมก็จะวิ่งไปถึงที่หมายได้
ค่ะ
โอ้นี่นะฮะ
ค่ะแล้วเวลา
แล้ว
เห็น
ติดตั้งนี่ติดตั้งกับส่วนไหนของเครื่องยนต์
หลังจากหม้อกรองเนี่ยนะฮะ
อืม
มันไปถึงเครื่องเนี่ยมันจะ
ครับ
มาถึงเครื่อง
มีช่วง เพราะนี่เรามีครบสูตรของเรา
ครับ
ค่ะ
สูตรเรามี4อย่างนะ
ยังไงบ้าง
คือว่า1คือว่า think better
อืม
คิดดีกว่าใช่ไหม
อ่า
ครับ
perform ทำดีกว่าใช่ไหม
อ่า นี่
look better ดูดีกว่าใช่ไหม
แน่ แน่แน่
แล้วก็สุดท้ายคือ better feeling นะใช่ไหม่
นี ความรู้สึกที่ดีกว่าเออ
ดีกว่าดีกว่าทุกคนต้อง
เป็นไงล่ะ
เออเออเออ
ได้นี่ครบสูตรสีสูตร
ไม่ธรรมดานะ
สี
ค่ะ
นะ
ฮะโอ้โหนี่
แล้วอย่างนี้แปลว่าเครื่องยนต์ทุกชนิดรถทุกรุ่นทุกแบบได้หมด
ครับ
ได้หมดได้หมดครับได้หมด
เลยไหมคะ รถไถอะ
โอ
รถไถ้ได้
รถไถยังได้
รถไถได
รถไถ้เดินตามเลยรถมอเตอร์ไซค์
คือพี่พอ
ว้า
มอเตอร์ไซค์ก็ได้เหรอครับ
จะสรุป
อ่ะเดี๋ยวพี่โก้สรุป
มอเตอร์ไซค์กัน
พี่พอจะสรุปได้ว่าถ้าเป็นเครื่องที่เป็นสันดาปภายใน
พี่โก้สรุป
internal combustion เนี่ยนะฮะได้ทุกชนิด
อืม
แต่ว่าจะได้ผลจริงๆเนี่ยจะต้องมีท่อนำอากาศและมีหม้อกรองอากาศ
ครับ อื
อืม
เพราะว่าตัวนี้จะช่วยในส่วนที่เมื่อมีไอ้นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะช่วยเสริม
ม
อ่า
ให้กลับไปที่ดีขึ้น
นี่นะฮะ
ค่ะ เอางี้แน่นอนว่าเคยไป test drive มาแล้ว
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับ
เราจะเห็นว่าถ้าเผื่อยังไม่ใส่ snap เนี่ยกราฟที่ขึ้นมาทั้งแรงบิดคือ torque และแรงม้าใช่ไหม
อืม
จะเห็นชัดเจนเลยว่า ยังไม่ใส่
ครับ
ใส่แล้วจะพุ่งขึ้นมา
อ๋อ
โดยเฉพาะตอนเริ่ม accelerate คือเริ่มเร่งเครื่องยนต์เนี่ยประมาณรอบ
อื
2,000 รอบใช่ไหมมันจะโป่งสูงมากประมาณ
ม
อ่า
ถึงเกือบ 20%
ค่ะ
ใช่ไหมจากนั้นมามันก็จะ
ครับ
หลังจากที่อากาศเริ่มไหลดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะไปแสดงเห็นชัดอีกทีคือตอนที่ best torque
อืม
คือแรงบิดสูงสุดและ
สุดแล้ว
แรงบิดที่ดีที่สุดไม่ใช่สูงสุดแรงบิดดี
ครับ
อืม
ที่สุดคือ best ประมาณรอบมา 3-4,000 รอบมันจะโป่งขึ้นมาอีก
ค่ะ นี่เคยพิสูจน์มาแล้วด้วยแล้วประหยัดน้ำมันล่ะคะ
ชัดเจนครับ
โอ้
เป็น
ประหยัด
เออเรื่อง
ยังไงบ้าง
น้ำมันก็คืออันนี้ไงครับใน
นี้
อ่า
เมื่อ อากาศที่ผสมกับน้ำมันหรือเชื้อเพลิงที่เข้าในท่อเนี่ย
อ่า ค่ะ
ถ้าเผื่ออากาศไม่พอ
อืม
สิ่งที่ได้คืออะไรควัน
ครับ
ใช่ไหมคือการสันดาปไม่สมบูรณ์แ
อ๋
อืม
ต่เมื่อนี่ใส่เข้าไปเต็มที่เนี่ยเมื่อ
อ
ID ที่ผสมกันเรียบร้อยเนี่ยการสันดาปสมบูรณ์นั่นก็คือผลของการ
อืม
การประหยัดน้ำมัน
ประหยัดนั่นเองครับ
เหมาะ
ได้
และได้พลังงาน
กับคุณเลยเหมาะกับคุณ
นี
แน่นอน
เลย
่นะครับมีอายุการใช้งานอะไรยังไง
เออ
ใช้ตลอดชีวิต
เฮ้
ตลอดชีวิตใคร
Lifetime lifetime
ตลอดชีวิตใครคะ
ตลอดชีวิตรถ
รถยนต์
อ๋อ
แปลว่า
แต่ว่ารถหมดแล้วนะ
ครับ
ขายรถไปแล้วถอดไปใส่คันอื่นได้อีก
ว้า
ไม่มีเสีย
นี่ไงนะฮะโอ้โหวัสดุนี้คงทนแข็งแรงนะฮะยังไงครับมีหลายรุ่นหลายแบบ
มันเจ๋งตรงนี้ ค่ะ
ขายรถ
สำหรับรถหลายๆขนาด
ทั้งหมดกี่โมเดลคะ
ก็มีตั้งแต่รถ 1,200 ซีซีถึง 3,000 ซีซีที่ทำอยู่นะ
โอ
ได้ทุกเครื่องยนต์เลยว่างั้นที่
้
คือใน
บอกไป
นะครับ
ช่วงแรกในการที่ออกตลาดเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรได้เราก็เลยมีกรอบของการบริการแค่นี้คือจาก
ครับ
1,200 ถึง 2 ถึง
อืม
3,000 ซีซี
ครับ
เราจะเห็นว่ามี เราขนาดต่างๆกันตามไซส์ของรถยนต์นะครับเครื่องยนต์
ครับ
2,000 ซีซีเนี่ย
ครับ
มันก็จะขนาดหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าแรงดูดของกระบอกสูบ
ขนาดนี้ อ๋อ
เขาออกแบบที่โรงงานผลิตครับคืออันนี้
ครับ
1,200 ซีซีก็คืออันนี้ใช่ไหมมันจะใกล้เคียงกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ยากมากคือรถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแต่ละพศ มีความเปลี่ยนแปลง
โอ้โห
แต่ว่าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยการใช้
ครับ
adjustable พวกนี้ได้คือสามารถปรับแต่งได้ครับ
อือหือนะฮะนี่
และอีกนิดนึงครับถ้าเผื่อรถคันไหนเนี่ยไม่อยู่ในตารางที่เรา research มาในตลาดแล้วเนี่ยเราจะมี remark ว่าถ้าแบบคุณต้องการเนี่ยคุณต้องใช้ช่างพิเศษติดต่อกับเราโดยพิเศษเราทำได้แน่นอนครับ
ครับ นี่ ก็ติดต่อมาทางเราถ้าเกิดว่ารถของคุณเป็นรถพิเศษ
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะครับ
และถ้าคุณผู้ชมสนใจตอนนี้ว่าราคามันจะยังไงแพงไหมอย่างไรต้องติดตามกันต่อในช่วงหน้านะคะ
ว้าว เย้ SNAB เจ้าหนูสู้น้ำมันอุปกรณ์เสริมสมรรถนะเครื่องยนต์นวัตกรรมแบบใหม่สะดวกและปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงตัดต่อหรือแต่งเติมทั้งเครื่องยนต์และตัวถังด้วยตัว SNAB ที่มีประสิทธิภาพในการจัดทิศทางลมภายในท่อนำอากาศเข้าเครื่องยนต์ทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นถึงที่สุดและเครื่องยนต์สะอาดขึ้นส่งผลให้อัตราเร่งของเครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นพร้อมทั้งประหยัดเชื้อเพลิงได้มากถึง 20-30% เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้ในส่วนหนึ่งแล้วล่ะครับ กลับมาช่วงนี้นะครับกับนักประดิษฐ์คิดมาขายนี่จะได้รู้แล้วนะครับว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นนวัตกรรมแบบนี้นะฮะที่ช่วยเสริมสมรรถนะของเครื่องยนต์รวมไปถึงข้อดีอีกข้อหนึ่งคือการประหยัดน้ำมันนี่นะครับมีราคาสักเท่าไหร่กันนะครับ
นักประดิษฐ์คิดมาขาย เป็นใครดีคะเป็นพี่โก้หรือพี่หมูด
ให้พี่หมูดีกีว่า
ตอนที่เราไปออกรายการ Millionaire นะฮะก็เราเสนอไปให้ที่
ค่ะ
3,500 บาท
ครับ
ชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่ง
อันนั้นรายการโน้นรายการเราต้องพิเศษค่ะ
รายการโน้น
ใช่แล้ว
พี่หมู
ตอนนี้ ก็มาที่นี่ก็ต้องเหนือกว่านั้นอีก
อันแน่นอนคือแพงกว่านั้นนะ
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่ารายการโปรโมชั่นเนี่ยก็ต้องให้ลดให้เหลือ
ถูกกว่า
2,490 บาท
เย้
ว้าว
2,490 บาทนี่ใน1ชุดจะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ตัวก็หนึ่งชุดก็มีทั่วไปคือปกตินะฮะก็เป็น
ครับ
standard ของเรา
ครับ
มีหนึ่งคือวินเทคนะฮะตัวนี้รุ่นโมเดลวินเทค
ครับวินเทค
ครับ
จัดระเบียบลมนะฮะแล้ว2เจ็ต
ครับ
ทำหน้าที่อัดลมนะฮะสองอันต้องมีสองอันนี้เสมอนะฮะ
อ่า ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้นะฮะมีขนาดใดไซส์ใดบ้างครับผม
ครับ
อย่างรถผมเนี่ย 1,200 ซีซีครับ
ก็อยู่ที่ไซส์ A
ครับ
50มิลลิเมตรนะประมาณนะประมาณ50มิลลิเมตรครับ
อ๋อแล้วยังรีแชร์ครับเครื่องยนต์
ค่ะ
1,500 1,600
ก็55มิล
นี
ใช่ไหม
อืมโอเค่ไซส์
ก็
นะฮะ
ดีอืม
ใหญ่ขึ้นหน่อย
ค่ะ
ไซส์ B
แล้วเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ก็
1,600 ถึง 1,800 ซีซี
ไซส์ C ก็60มิลลิเมตรนะฮะ
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
แล้ว
เครื่องยนต์แบบ 1,800 ถึง 2,000 เอาแบบผู้บริหารใช้
เออ เออ
ก็ ไซส์ D ก็เท่ากับ65มิลอันนี้ใช้มากไซส์นี้ใช้มาก
ครับ อ๋อไซส์นี้ใช้มากนะฮะ
ใช้มากครับ
ผู้บริหารเยอะ
ในท้องตลาดนะ
อืม
แล้วก็รถแบบรถกระบะรถ
รถตลาด รถใหญ่หน่อย
ไซส์ใหญ่หน่อยผู้บริหารระดับสูงปี๊ดนะครับผม
ครับ
2,000 ถึง 3,000 ซีซีครับ
ใช้70มิลนี่ใหญ่นะใช้ไซส์
นี
E นะครับ
่
ค่ะ
แล้วถ้าผมรถสั่งตรงมาจากนอกเครื่องประกอบเองไทยประดิษฐ์ กระบอกสูบไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างนี้ มีวิธีด้วยไหมครับ
ก็มีครับต้อง
ครับ
ติดต่อพิเศษนะเพราะว่าสั่งทำพิเศษนะได้นะ
นี่ นะฮะฉะนั้นแล้วการันตีตรงนี้เลยนะฮะเหมาะกับรถทุกรุ่นทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็มีให้บริการอยู่นะครับและถ้าเกิดว่าเป็นรถพิเศษจริงๆ
ถูกต้อง อืม ค่ะ
โทรติดต่อสอบถามได้
ใช่เลยพิเศษมากๆ 2,490 บาท
2,490
นะฮะ
รายการอื่นไม่ได้พิเศษเท่านี้เลยนะคะ
ไม
ครั่บ
ย้ำกับอีกหนึ่งรอบว่ารถของคุณผู้ชมที่บ้านทุกท่านทำไมถึงจำเป็นจะต้องมี SNAB ด้วย ย้ำกันสุดท้ายเลยค่ะ
เพื่อเพิ่มพลังและประหยัดน้ำมันครับ
ค่ะ
นี่นะครับประสิทธิภาพสูงสุดโอ้โหรถยนต์ซื้อมา
อืม
ไอ้ที่สำคัญที่สุดนะมันช่วยลดสิ่งแวดล้อมเนี่ยลด
ค่ะ
แน่
มลพิษนะ
มลพิษทางสิ่งแวดล้อม
มลพิษเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเผาไม่สมบูรณ์นี่นะครับควันเสียไอเสียมันก็ออกมาน้อยนะครับ
ครับ ควันไม่มี คาร์บอนก็
อืม
ช่วยไม่ให้โลกร้อนด้วยนะครับ
ใช่แล้ว นี่ได้หลายต่อหลายเด้งเลยนะ
ได้หลายเลย
ครับ
เครื่องยนต์ก็แรงขึ้นประสิทธิภาพการทำงานก็ยาวนานขึ้นประหยัดทั้งน้ำมันอีกทั้งรักษาโลกใบนี้ให้อยู่กับเรานานๆอีกด้วย
เอาละครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้นะคุณผู้ชมครับรีบหามาเป็นเจ้าของนะฮะตามเบอร์
ขอเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ
อะไรคะ
แฮ
ครับ เมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
SNAB จะทำงานอย่างซื่อสัตย์ตั้งแต่เริ่มติดตั้งจนตลอดชีวิต
อืม
โดยที่ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเลยครับ
ว้าว
คะเป็นไง
ครับน่ี่ สนใจนะฮะอยากเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะฮะรีบโทรหาเราตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับนี
แล้ววันนี้ต้องขอบ่คุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะที่นำ
ครับ
ครับ
สิ่งประดิษฐ์มาโชว์ให้เราได้ดูกันนะคะขอบพระคุณค่
คร
สวัสดีครับขอบคุณคัรับ
ะ
บโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม
ฝีมือคนไทยนะครับอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณ ไม่หยุดที่จะคิด คุณจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่
คิดได้ไงอ่ะ
คิดได้ไงอ่ะ วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนแล้วครับ มาพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ สวัสดีครับ
ะ